ผมขอเล่าเรื่องย่อก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องราวคร่าวๆเนี่ยหนังจะว่าถึงเรื่องของยุวชนทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่พวกญี่ปุ่นเนี่ยทหารญี่ปุ่นเขายกทัพมาพักที่ไทย โดยทหารญี่ปุ่นเนี่ยก็นำซอมบี้ติดเชื้อเนี่ยใส่ลังมาด้วยเข้ามาในประเทศไทยไม่รู้แม่งจะเอามาทำเหี้ยอะไรเหมือนกันเอามาเป็นอาวุธชีวภาพมั้งสุดท้ายซอมบี้ญี่ปุ่นตัวเนี้ยหลุดแล้วก็ยังไงไปไล่แดกไอ้พวกยุวชนทหารของไทยเรา พวกยุวชนทหารก็กลายเป็นซอมบี้มึงคิดว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น พวกยุวชนทหารกลายเป็นซอมบี้ออกอาละวาดไล่แดกชาวบ้านเหรอเปล่าไม่ใช่เลยไอ้สัตว์อียุวชนทหารพวกเนี้ยพอแม่งกลายเป็นซอมบี้โอ้โหแม่งพูดได้ด้วยพูดได้ยังน้อยไปร้องเพลงก็ได้โอ้โหเย็ดแม่ซอมบี้ร้องเพลงจอร์จโรเมโรยังคิดไม่ได้อะแล้วอีพวกซอมบี้ยุวชนทหารพวกเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ออกอาละวาดไล่แดกชาวบ้านเนี่ยแล้วมันทำอะไรกันมันไปกบดานกันอยู่ในถ้ำมีเรื่องของชนชั้นการจัดระเบียบกันมีตัวที่เหมือนจะเป็นตัวผู้นำนะเวลานอนก็นอนพร้อมกันเช้า